สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อืมกลับมาพบกับผมเตรียมแฟนเพจ ผ้าอย่างมือเอานะครับ ได้ยำหมกม่วงครับยำหมกม่วง หมกม่วงสมใส่พริกผงแล้วก็ใส่พริกป่น กับหอมแดง น้ำปลาร้าครับ แก้หมกตัวผู้หน่อยนึง แก้สม อืม เข้ากันครับพี่น้อง มาเลยครับเด้อแจงง่วงน้ำกัน ไปทุกคนทุกคน ใส่หอมแดงน้ำตาลผงชูรสพริกป่น อืม ได้การอยู่ครับคืออยู่ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อเบิดทุกคนนะครับ กินยำมะม่วงน้ำกันเด้อ แกมมาละจังหน่อยครับ แก้สมจังหน่อย เห็นไหมครับ อืม อืม มาเลยครับมาเลย แซ่บเหมือนกัน อังเปาลบไปสิลูก บกวนบกวนพ่อเหตุงานอยู่ลูก มาเด้อครับมาเด้อ จังไหนก็ขอเป็นกำลังใจพี่เพื่อนทุกคนนะครับเด้อ ที่สู่งามนู่น ขอให้โชคดีมีชัยมือนี่ ให้เป็นเศรษฐีครับ มาถือนกเห็นไหมครับ อืม ยำบักม่วงสดๆครับกรอบๆเลย กำลังสีเฮิม ใส่หอมแดงซอยหอมแดงใส่ ปลาร้านัวๆ ปลาร้าหอม อืม อืมมาละหน่วยป่อมๆหน่อยๆแซ่บครับ เห็นป้าแล้วขายอยู่ข้างถนนก็ได้ขอซื้อแล้วครับ มาละแล้วบ่ได้ใส่ยาใส่หยัง กรอบเป็นจังไง มาเด้อครับมาเด้อ อืม เนี่ย มาละพร้อม หน่วยป่อมๆน้อยๆกรอบ ธรรมชาติล้วนๆ ก็ไปเก็บอยู่ข้างหัวแล้วมาขายนะครับแล้วว่าใบสีใบใส่ยาใส่หยัง อืม ครับ มื้อแลงก็ขอให้ทุกคนเป็นเศรษฐีนะครับเด้อพี่น้องครับพี่พี่ หมู่เฮาบนทุกคนพี่พี่เพื่อนทุกคนนั่นแหละ ให้โชคดีมีชัย ขอเป็นเศรษฐีคนใหม่ ภายในวันที่สิบหกนี่แหละครับ อืม จับ เดี๋ยวก็ฝากเป็นกำลังใจกันไหมนะครับเด้อคลิปนี้ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับเด้อโชคดีมีชัยครับ